ไหน นี่เบอร์นี้นี่
อันนี้ก็บางอ่ะ
อ๋อ นี่ครับเมนูของแต่ละอย่างของร้านนะครับ เบอร์เกอร์นะทุกคน นี่ก็พวกเนื้อสเต็กนะฮะ โอ้แฟงครับแฟงโอชิมปง มาตรวจสอบระดับความสุข บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ กับด้านก่อน เนื้อแท้บางโทนะ อันนี้เราก็อยู่กันที่เนื้อแท้บางโทสาขาหนองชอกนะครับมินบุรีนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้ากันไปด้านในกันก่อนนะครับว่า สภาพของร้านเป็นไงบ้างนะ ครั้งแรกด้วยเราก็ไม่เคยมา อันนี้ก็มันไม่รู้มีกี่สาขานะเราไม่เคยได้มาเลยนะ เป็นบรรยากาศในร้าน เป็นไงครับ ทีมงานผมอยู่ไหนนะ กำนั่งก่อน คือดูฟิวบรรยากาศ ใครที่อยากจะมาลอง ดูคลิปของผมก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณานะ น่าจะเป็นสาขาหลักของเนื้อแท้เลยนะครับทุกคน น่าใส่ทิ้งเลยเราอยู่ในกล้อง จำเดินไปดูนะครับ สั่งก่อนนะจ๊ะ เรามาถึงก็ ไม่ทำอะไรนะมาดูห้องน้ำก่อน ใช่มีห้องครัวนะครับเชฟ ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำนี่ครับ
ห้องน้ำปั๊มครับผม
อ๋อโอเคครับ หาได้ทานก่อนดีกว่า
กล้องกระโดดดีครับ
น้องเอาอะไรน้องบอกป๊าป๊าก่อนน้องจะเอาอะไร
นี่นี่ เย็นเลย
เยอะในกองอยู่ด้วยจังอะ
คนจริงก็สวยนะ อุ้ย
ตายก็ตกใจตายวันนี้
ก็ไม้น้องบันนี่ต่อ เอ้ย ไม่อยากได้แบตเตอรี่ห้องแดงน้องกระแดง
แต่ว่าเสียดายครับมีลูกแล้วนะครับ
ตัวนี้เหมือนบังเลย
บางก็มาครั้งแรกนะ
ตัวนี้เหมือนบังเลย
อันบังเลย ใส่โล่บันนานเลยเนาะ โล่จัด ทุกคนเมื่อกี้คือ มาจากด้านนอกเหมือนไม่มีใครเลยนะครับแต่ว่าพอเข้ามาด้านในคือแบบ เต็มเกือบทุกคู่เลยนะทุกคน เต็มเกือบทุกโต๊ะเลยนะ
ดิงกับอิงกับดิงกับบู อย่างละหนึ่ง
ขออันนี้หน่อยอ่ะ ข้าวกะเพรา เนื้อสไลด์ นี่ทุกคนเดี๋ยวมาลองมาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะทุกคนนะ ไหนนี่เบอร์นี้นี่
อันนี้ก็บางอ่ะ
อ๋อ นี่ครับเมนูของแต่ละอย่างของร้านนะครับเบอร์เกอร์นะทุกคน นี่ก็พวกเนื้อสเต็กนะฮะ แต่ผมมันชอบกินข้าวกะเพรานะครับลองข้าวกะเพราดูนะฮะ ว่าอร่อยไหมนะทุกคนเขาเรียกว่ากับนะครับกับ <laughs> เก็บแล้วเก็บแล้ว คือใครที่อยากจะมาก็ ประมาณนั้นนะครับเมนูคือผมก็บอกอะไรไม่ได้นะครับเพราะบางคน อาจจะไม่ เหมือนกับว่า
ไม่ปกติ
ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม
ก็กินเนื้อสเต็กละ
ก็ใครที่ชอบมันผมก็นั่นแหละตามนั้นเลยนะทุกคน
นะ บอกเรา
โอ้ โอ้แฟงครับแฟงแฟงโอชินปง
ผมรู้อยากกิน
ว้า
ด้วยได้ปะ
สไลด์
อะไรก็ไป
ข้าวอะไรนี่ครับข้าวเนื้อสไลด์ของผมนะครับ <laughs> มาแล้วครับ
มาดู
เบอร์เกอร์นะครับ
นี่ เอ๊ะรับก่อนนี่
โอ้โห โอ้โห
เอาแก้วน้ำไปวางกลางรูปไป
โอ้โห
บนเล่บน ไอ้ดูหยกตรง
เราก็ ไม่เคยได้มาไงเราก็ตื่นเต้นสักหน่อย เก็บตังค์มาทั้งชีวิตนะครับเพื่อมาร้านนี้อย่างเดียวนะวันนี้นะ
เนื้อกัดร้อยหลังอ่ะ
อันนี้ของผม ข้าวกะเพราเนื้อสไลด์นะทุกคน ต้องจัดก่อน
มันยาอมเด็ก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นักกินน้ำของน้อง
อืม นี่
อันนี้ไม่รู้ใบอะไรนะทุกคน ก็เอาไปทอด น่าจะเป็นใบกะเพรากระทอดนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ใบกะเพราทอดนะ สูตรไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่นเขาก็ไม่ใช่ทำแบบนี้นะ ที่ผมเคยกินนี่ ไม่มีใบกะเพราทอดดีนะ จานนี้ก็โดนไป185 บาท อู้
เฮ้ย
ไก่เยิ้ม
น้องนูรินอย่าทิ้งแบบนี้เลย
นี่คือตับกรอบ
เบอร์เกอร์น้องน่ากิน
มีผู้สาวป้อนข้าวให้ด้วยเมื่อกี้ ไม่เหงาแล้ว โอ้เบอร์เกอร์ ซอสก่อน เมนูนะ ไม่ใช่แน่
กินอะนะโอ
โอ้ย
ลูกไม่กินข้าวมั้งเหรอไม่ดาว
มาเอ็ม
ไม่ดาวได้ อาปะ นูรินกันเล็กนะ ไม่ได้ทำจังโอ้ยมันใจตาเจ้าเองเลยเนาะ อ่ะโอ้ย